ดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกนกพัฒน์คุรุสตาค่ะหนูจะมาเล่านิทานกระต่ายกับเต่าให้ฟังค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายตัวหนึ่ง แต่วิ่งแข่งกับเต่า และทีนี้ก็ เห็นเต่าตัวหนึ่งออกมาต้วมเตี้ยมจากป่า แล้วก็ ทีนี้นี่ กระต่ายบอกว่า กระต่ายบอกว่าอันนะ วิ่งแข่งกันกันไหมถ้าใครชนะถ้าใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ แล้วก็ กระต่ายน่ะมันวิ่งเร็วกระโดดเร็ว แล้วเต่านะก็ไม่ ก็ ก็ก็เดินไป แล้วกระต่ายก็วิ่งไป แล้วแล้วตะแล้วกระต่ายน่ะวิ่งไปไม่นาน แล้วก็เห็นเต่าไม่เห็นแล้ว และทีนี้นี่ก็นอนพักก่อน และทีนี้นี่เต่าก็เดินไปค่อยๆค่อยๆจนจะถึงเส้นชัยแล้ว แล้วก็ถึงเส้นชัยแล้ว กระต่ายก็มองไม่เห็นเต่า แล้วก็วิ่งไปดูตรงเส้นชัย เต่าถึงเส้นชัยแล้ว ขอบคุณค่ะ จบแล้วค่ะ